ฝน เธอคือผู้หญิงที่ผมรู้สึกว่าใช่ตั้งแต่วันแรกพบ และรู้สึกว่ายิ่งใช่ นับจากวันที่เราตกลงคบกันเป็นแฟน แล้วผมก็ได้ขอเธอแต่งงาน ในตอนนั้นเธอบอกว่าเร็วเกินไป คงอาจเพราะเราเพิ่งคบกันได้เพียงแค่3 เดือน ฝน แต่งงานกันนะ
เฮ้ยต๊อก มันไม่เร็วไปหน่อยหรอ ให้เวลาเขาอีกหน่อยนะ
และนั่นเป็นครั้งที่2ที่เธอปฏิเสธผม ถึงแม้ว่าเธอจะปฏิเสธผมสักกี่ครั้ง แต่ผมก็ยังมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ๆฝน มีความสุขที่ได้ทำสิ่งต่างๆเพื่อฝน ฝน ฝนรู้ไหม ว่าทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย สำหรับต๊อกอ่ะมันพิเศษมากนะ มันทำให้ความรู้สึกของต๊อกอ่ะชัดเจนมากขึ้นทุกวัน ฝนเชื่อเหมือนต๊อกไหม แต่งงานกันนะ
มีหนังสือเล่มนึงที่ฝนเคยอ่าน เขาเขียนไว้ว่า ชีวิตคู่จะเริ่มหลังจากสิ้นสุดคำขอแต่งงาน ฝนอยากจะบอกต๊อกว่า ค่ะ
บางทีความรักอาจไม่ต้องการเวลา
สวัสดีที่รัก จำได้ไหมที่ต๊อกเคยบอกฝนไว้ว่า
How long will I love you?
ความรักคือการ ให้ ความรักคือการเสียสละ ฝนเข้าใจดีทุกอย่าง
Long as stars are above you.
เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เพราะคุณทำให้ฉันเห็นมาตลอด
And longer if I can.
ฝนก็อยากจะบอกต๊อกว่า ฝนรักต๊อกมากจริงๆถ้าต๊อก
How long will I need you?
อยากรู้ว่าฝนรักต๊อกมากขนาดไหน ถ้าวันหนึ่งมีใครสักคนขว้าง
As long as the seasons need to
มีดมาที่หัวใจต๊อก ฝนรับแทนต๊อกได้นะ ฝนตายแทนต๊อกได้
follow their How long will I want you? As long as you want me to. And longer by far. How long will I hold you? As long as your father told you. As long as you can. How long will I give to you?